ก็ เดินปกติครับ
อ๋อ
สบาย
สบายเหมือนเดินสวนหลังบ้าน
จากเดินต่อ
อ๋อ
เดินไหม
ขึ้นไปอีกรอบขึ้นไปอีกรอบไหม
ขอเดินกลับไปเองไม่นั่งรถไม่นั่งรถ
โอ้โหสุดยอดครับได้
สวัสดีครับเช้านี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ หรือจุดชมวิวป้อมปีนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปขึ้นเขาสันหนอกวัวนะครับ ซึ่งเป็นเขาที่สูงที่สุดของกาญจนบุรี เมื่อคืนก็มาถึงที่นี่ประมาณตี 3นะครับแล้วก็มานอนก่อนกางเต็นท์นอน แล้วเดี๋ยว อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวตรงนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะขึ้นประมาณ9 โมงครับ ตอนนี้เป็นเวลา 9:10 น.นะครับชั่งน้ำหนัก กินข้าวเช้าเปลี่ยนชุดอะไรเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวจะขึ้นนะครับรอคิว ก็วันนี้คนขึ้นประมาณ120คนนะครับ บางกลุ่มก็ไปแล้วแหละ เดี๋ยวรอคิวกัน ตอนนี้มาถึงจุดเริ่มเดินแล้วนะครับนั่งรถกระบะมาประมาณ15 นาทีครับประมาณ5 กิโล สันนอกวัวใช้ ระยะทางประมาณ9 กิโล คิดว่า น่าจะอยู่ที่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนี่ครับ
พร้อม เหลือง สบายสบาย
ตอนนี้ เราเดินมาถึงเนินหมาถอยนะครับ ตอนนี้ผ่านมา4 กิโลกว่าๆแล้วนะครับใช้เวลา1 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ
อย่าพูดที่เรากำลังอัด
ข้างหน้าพูดอะไรกัน ตอนนี้7 กิโลแล้วครับ เรากำลังจะพักกินข้าว ใช่ เราต้องพักถ่ายคลิป เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันใกล้แล้ว แล้วเราเดินทางมา
อย่างยาวนาน
อย่างยาวนานไม่ได้พักผ่อน
หิวแล้ว
นั่นคือหนอกเล็กนะครับ
ใช่ไหม
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง จุดที่เราเลือกที่จะกางเต็นท์นะครับ
ตัวนี้เอียงไปปะ
มันจะอยู่ระหว่างหนอกเล็กกับหนอกใหญ่นะครับ หนอกเล็กจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือหนอกใหญ่ ป้ายสันหนอกวัวอยู่ตรงนี้
แค่เต้นแล้วพอป่าวะ
ตอนนี้ บ่าย 3นะครับ เรา ได้รับของจากลุงหาบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สร้างอาณาจักร ของพวกเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไปดูกัน ตอนนี้กลับมาเปลี่ยนชุดที่เต็นท์แล้วนะครับ เตรียมตัวไปกินข้าวเย็นกัน ตอนนี้อากาศตรงนี้จะไม่หนาวเท่าข้างบน เพราะว่ามันอยู่ในหุบเขานะครับ เดี๋ยว เราไปกินข้าวกันดีกว่า สวัสดีตอนเช้าที่สันหนอกวัวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่แคมป์อยู่ที่หน้าเต็นท์นะครับ อากาศดีมากน่าจะประมาณ 20 องศาอะไรเงี้ย ลมกำลังเย็นๆ 8 โมงละ เดี๋ยวต้องหาอะไรกินแล้วเดี๋ยว กะว่าจะลงประมาณ 9 โมงนะครับ แต่ยังไม่ค่อยมีคนตื่นเลย ไปหาอะไรกินกัน นี่กาแฟดริปนะครับ น้องหนึ่งเป็นคนดริปให้แต่เช้า
หม้อนี้ได้
เป็นตัวไหนนะ
ปังคอน
สุด
นอนสบายไหมครับ
ๆหนาวตอนคืนหนาวมากแต่ว่าก็ห่มผ้าห่มแล้วก็หลับสบายอยู่ ตื่นมา7 โมง
ตอนนี้เป็นเวลา 9:30 นะครับ กำลังเดินทางลงจากสันนอกวัว คิดว่าจะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะ ไป
เนี่ยแหละจะเป็น
ที่เดินมาถึงทางออกสันหนอกวัวนะครับผมใช้เวลา2 ชั่วโมง 6 นาทีนะครับ ก็6 กิโลเกือบ7 กิโลนะครับ ถึงแล้วถึงแล้ว หาโค้กกินดีกว่า
เดี๋ยวรอทีมนึงก่อน โคกอยู่ไหนโคก
โค้กอะไรดีครับ
โค้กสำหรับนักมวย
ได้ไงวะ
สบายสบาย
เหนื่อยมาก ตอนนี้สบายแล้วแต่ตอนลงมานี่ก็จะไม่ไหวแล้วเมื่อกี้
ก็ เดินปกติครับ
อ๋อ
สบาย
สบายสบายเหมือนเดินสวนหลังบ้าน
จากเดินต่อ
เหนื่อยมากเลย พี่โอเดินเร็วกว่าลูกหาบปวดก่อน
เฮ้ย โอ้ยซ้อมไว้เผื่อคินาบาลู
ปวดก่อน
ตอนนี้ถึงอุทยานเรียบร้อยนะครับ เตรียมตัวจะไปอาบน้ำ วันนี้แยกมากับอีกกลุ่มนะครับ อีกครึ่งหนึ่งนี่เดี๋ยวคงตามมาแต่ว่า ความรวดเร็วนะครับเราก็ต้อง ทยอยอาบน้ำกันก่อน ไป ตอนนี้อาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับรู้สึกเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาเยอะ เดี๋ยวรออีก 2-3 คนก็ เสร็จหมดละเดี๋ยวจะไปกินข้าวข้างนอก ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับกำลังจะกลับกรุงเทพ อย่างสวัสดิภาพนะครับ ก็สันหนอกวัวเป็น เขาที่เดินไม่ยากครับมาง่ายๆใกล้กรุงเทพด้วย ไว้ว่างๆมากันครับเดี๋ยวเจอกันทริปหน้า